สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่รักก็กลับมาพบกับดิฉันนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชมพูนุช เผื่อนพิภพ อาจารย์ประจำจากสาขาวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ ก็กลับมานะคะ พบกับรู้ไว้ใช่ว่าจุลชีววิทยาทางอาหารบายครูชมบี ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็ยังพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของจุลินทรีย์นะคะ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆที่ทรงพลังนะคะ ว่ามีทั้งประโยชน์แล้วก็ทั้งโทษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านต่างๆนะคะ และที่สำคัญก็คือทางด้านอาหารนั่นเอง ในสัปดาห์นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของ จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในทางอาหาร เราเนี่ยนำจุลินทรีย์นะคะมาใช้เนี่ยหลากหลาย ผลิตภัณฑ์อาหารหลากหลายกระบวนการนะคะ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าบทบาทของจุลินทรีย์ในอาหารเขาเนี่ยเขามีหนึ่งบทบาทที่สำคัญก็คือเรื่องของการใช้ในการผลิตอาหารนะคะ นอกเหนือจากการที่เป็นสาเหตุทำให้อาหารเน่าเสียนะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ก่อให้เกิดโรคในอาหารที่เราได้พูดกันมาในสัปดาห์ก่อนๆแล้วนะคะ ดังนั้นค่ะในเรื่องของการนำมาใช้นะคะในการผลิตอาหาร เจ้าจุลินทรีย์เนี่ยนะคะก็เลยถูกนำมาใช้ใน กระบวนการทางอุตสาหกรรมอาหาร แล้วก็ได้มีการให้การยอมรับนะคะในระดับสากลถึงการนำเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยมาใช้ โดยเชื้อจุลินทรีย์ที่นำมาใช้นะคะก็เราเนี่ยแบ่งออกเป็น หลักใหญ่ๆนะคะหมวดใหญ่ๆเนี่ยได้แก่เชื้อแบคทีเรียนะคะแล้วก็มีในส่วนของยีสต์และก็รา ซึ่งทั้ง3ตัวนี้นี่ก็มีทั้ง2ด้านนะคะมีทั้งด้านที่ ก่อให้เกิดโรคนะคะทำให้อาหารเน่าเสียแล้วก็ใช้ในการผลิตอาหารเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่มีความแปลกใหม่นะคะและที่สำคัญเนี่ยนอกจากความแปลกใหม่ถูกใจผู้บริโภคแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากนะคะต่อสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะเรื่องของระบบ ย่อยอาหารนะคะระบบทางเดินอาหารระบบขับถ่าย คิดว่าทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของจุลินทรีย์เหล่านี้ ก่อนจะไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะเรามาดูกันก่อนว่าจุลินทรีย์ที่เกี่ยวข้องกับ การผลิตอาหารเนี่ยมีอะไรบ้าง พูดถึงการผลิตอาหารอาจจะกว้างไปนะคะ ถ้าพูดให้แคบลงมาหน่อยก็คือเราใช้จุลินทรีย์เนี่ยในกระบวนการหมักนะคะเพราะว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการหมักนะคะการย่อยสลายนะคะอาหารให้กลายเป็นสารอาหาร แล้วถ้าอยู่ในร่างกายเราก็จะเปลี่ยนสารอาหารนั้นเนี่ยให้กลายเป็นพลังงานได้ ดังนั้นหน้าที่หลักๆของเขาเนี่ยก็จะ ของจุลินทรีย์เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการลูปแบบนี้ จุลินทรีย์เนี่ยนะคะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการหมัก ก็ถ้าพูดถึงแบคทีเรียนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแกรมบวกก็จะเป็นพวกแลคโตคอคคัสนะคะใช้ในผลิตภัณฑ์พวกผลิตภัณฑ์นม เราก็จะเห็นในกลุ่มของ นมหมักนะคะ cultured milk หรือ fermented milk ไม่ว่าจะเป็นโยเกิร์ตนะคะเป็นนมเปรี้ยวที่เป็นแบบ ที่เรียกว่าเป็นนมเปรี้ยวแบบเชื้อเป็นนะคะเชื้อยังคง active อยู่ แล้วก็ยังมีในกลุ่มของ Streptococcus นะคะไม่ว่าจะเป็น Lactis หรือว่า Thermophilus ตัวนี้เราก็จะเห็นใช้ในโยเกิร์ตนะคะแล้วก็เป็น Leuconostoc นะคะอันนี้ก็ใช้ในผลิตภัณฑ์นมเหมือนกัน Pediococcus อันนี้ก็ใช้ในผลิตภัณฑ์เนื้อสัตว์ แล้วก็เป็นในกลุ่มของธัญพืชนะคะพวกซีเรียล รวมไปถึง อย่าง Bifidobacterium นะคะตัวนี้ก็เป็น starter culture เราก็จะเห็นในผลิตภัณฑ์นมนะคะที่ มีการ โฆษณานะคะผ่านสื่อบ่อยๆเนี่ยว่าแนะนำนะคะแล้วก็ให้ทานเป็นประจำเพื่อช่วยให้ระบบขับถ่ายในร่างกายของเราเนี่ยเป็นไปอย่างปกตินะคะแล้วก็ ไม่เกิดอาการอื่นๆที่มีผลจากการทานอาหาร หนักจนเกินไปนะคะตัวจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายก็จะช่วยกระบวนการย่อยอาหารเหล่านั้นเนี่ยให้มีประสิทธิภาพดีขึ้นได้ จุลินทรีย์ในหมวดถัดมานะคะก็เป็นในกลุ่มของยีสต์จะเป็นตัว ที่นิยมใช้นะคะก็จะเช่น Saccharomyces cerevisiae ตัวนี้ก็จะใช้ในการผลิตเบียร์นะคะหรือจะเป็นไวน์หรือจะเป็นขนมปัง รวมถึงในส่วนของรานะคะราเนี่ยก็จะเห็นในการทำ เนยแข็งนะคะพวกชีสนะคะเป็นเพนิซิเลียมหรือว่าจะเป็นแอสเปอร์จิลัสนะคะตัวนี้ก็อเรซาตัวนี้ก็ใช้ทำในกลุ่มของซีอิ๊วนะคะที่เราใช้เป็นเครื่องปรุงในกระบวนการผลิตอาหาร เราก็จะเห็นนะคะคุณผู้ชมว่าจุลินทรีย์เนี่ย มีหลากหลายนะคะชนิดนะคะหลากหลายสปีชีส์ genus นะคะแล้วตัวที่มีประโยชน์ในการใช้ในการผลิตภัณฑ์ ผลิตอาหารเนี่ยก็มีมากเช่นเดียวกัน โดยจุลินทรีย์ที่ ได้บอกมานะคะก็มักนิยมใช้เอามาผลิตในกระบวนการหมักอาหารนั่นเองค่ะ